ปลวกนำความเสียหายมาสู่บ้านเรือนของท่านอย่างไม่มีที่สิ้นสุดกำจัดปลวกและมดแต่เนิ่นๆก่อนจะลุกลามด้วยเหยื่อกำจัดปลวกและมดซันเจียตราปลวกสามตัว ปลวกตายสิ้นยกรังกำจัดด้วยเหยื่อกำจัดปลวกและมดซันเจียตราปลวกสามตัว สบายใจทุกครั้งเมื่อมีซันเจีย บ้านปลอดภัยเมื่อใช้ซันเจีย
มดชุมตามพื้นบ้านพื้นดินสวนหย่อม ย่อมก่อให้เกิดความรำคาญและเป็นอันตรายต่อบุตรหลานกำจัดด้วย เหยื่อกำจัดมดซันเจียตรามดสามตัวใช้โรยตามบริเวณที่มีมดมากหรือทางเดินของมดมดจะตายเกลี้ยง สนับสนุนโดยซันเจียเหยื่อกำจัดปลวกเหยื่อกำจัดมดผงกำจัดแมลงสาบมีปัญหาเรื่องปลวกมดแมลงสาบใช้ซันเจีย
แมลงสาบศัตรูตัวฉกาจใครๆก็รังเกียจทั้งสกปรกน่าขยะแขยงสารพัดเชื้อโรคกำจัดให้สิ้นด้วย ผงกำจัดแมลงสาบซันเจียตราแมลงสาบสามตัวปัญหาแมลงสาบจะหมดไปเมื่อใช้ซันเจียสนับสนุนโดยซันเจียผงกำจัดแมลงสาบ มีปัญหาเรื่องแมลงสาบใช้ผงกำจัดแมลงสาบซันเจียตราแมลงสาบสามตัว